สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นร้อนที่หลายคนสนใจนะครับ เรื่องแผนสร้างแนวป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา เรามีข้อมูลจากหลายมุมเลยทั้งรายงานกองทัพ ข่าวบทวิเคราะห์ ผลกระทบ และก็มีเสียงจากคนในพื้นที่ด้วยนะ แถมยังมีเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวอีก
ใช่ค่ะ ข้อมูลหลากหลายจริง ๆ ค่ะ มีทั้งมุมที่มองเรื่องความมั่นคงเป็นหลักเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่กองทัพเขาเน้นย้ำมาตลอด แต่มันก็มีอีกมุมที่ตั้งคำถามเหมือนกันนะคะ เรื่องความคุ้มค่า ผลกระทบระยะยาว แล้วก็รั้วจริง ๆ มันจะกันได้แค่ไหน วันนี้เราก็เลยจะมาลองกลั่นกรองข้อมูลพวกนี้กัน ให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าโครงการนี้คืออะไรทำไมต้องมี แล้วมันมีความท้าทายอะไรที่เราต้องคิดกันต่อบ้างอะค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าแผนที่กองทัพวางไว้นี่หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ ข้อมูลที่ออกมาจากกองทัพเนี่ย คือจะสร้างแนวป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา โดยเริ่มในพื้นที่ที่ตกลงเขตแดนกันได้แล้วก่อน อันนี้เพื่อความมั่นคงเป็นหลักใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จุดที่เริ่มชัดๆเลยก็คือที่สระแก้ว มีแผนจะสร้างเป็นรั้วถาวรก่อนนะคะ ระยะทางรวมๆก็ประมาณ 23.6 กิโล แบ่งเป็น 2 ช่วงหลักๆ ค่ะ คือช่วงจากจุดตรวจอรัญ09 ไปถึงหลักเขตที่ 49 นะคะ
ครับ หลักเขตที่ 49
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ประมาณ 6.5 กิโล แล้วก็อีกช่วงคือระหว่างหลักเขตที่ 50 ถึง 51 อีก 17.1 กิโล ที่เขาเลือกตรงนี้ก่อนก็เพราะว่าแนวเขตมันค่อนข้างชัด มีแนวธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างคลองลึก คลองพรหมโหดที่ฝั่งโน้นเขาเรียกแม่น้ำสีโสพล
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นเส้นแบ่งไปในตัว โอกาสจะมาเถียงกันเรื่องเขตแดนตรงนี้น้อยหน่อย
เข้าใจแล้วครับ เริ่มตรงที่เคลียร์ก่อน แต่ว่าชายแดนเรามันยาวทั้ง 800 กว่าโลเนี่ยคงไม่ได้มีแค่รั้วถาวรอย่างเดียวสิครับสำหรับพื้นที่อื่นที่มันอาจจะซับซ้อนกว่า หรือยังคุยกันไม่จบ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญเลย ในพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่เคลียร์เรื่องเขตแดน หรือพื้นที่ที่แบบอ่อนไหวหน่อย มีการลักลอบข้ามแดนบ่อยๆ กองทัพเขาก็มีแผนจะใช้เป็นรั้วชั่วคราวแทนค่ะ
รั้วชั่วคราวหน้าตาเป็นยังไงครับ
ลักษณะก็จะเป็นเสาคอนกรีตค่ะ แล้วก็ขึงด้วยลวดหนามหีบแพลงซ้อนๆกัน 3 ชั้น หรืออาจจะเป็นลวดหนามธรรมดา แต่สูงหน่อยประมาณ 2 เมตร ขึงถี่ๆ 9 ระดับ 2 ชั้น คือเน้นให้มันแข็งแรงระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ถาวรเท่าแบบแรก
แล้วมีแค่รั้วอย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นเสริมด้วยไหมครับสำหรับรั้วชั่วคราวเนี่ย
มีค่ะ เขาจะใช้คู่กับรั้วอิเล็กทรอนิกส์ หลักๆ ก็คือพวกระบบกล้องวงจรปิด CCTV ที่จะติดไว้ตามแนวชายแดน แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญคือการตัดถนนยุทธวิธีเลียบไปกับชายแดนเลย
อ๋อ ถนนยุทธวิธี
ค่ะ ถนนนี้ก็จะช่วยให้เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ได้เร็วขึ้น ลาดตระเวนสะดวกขึ้น ควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น คือใช้ผสมผสมกันไปค่ะ ทั้งสิ่งกีดขวางทางกายภาพเทคโนโลยี แล้วก็การเข้าถึงพื้นที่
ฟังดูเป็นระบบที่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้โครงการมันเดินหน้าไปถึงไหนแล้วครับ มีการเริ่มสร้างอะไรไปบ้างหรือยัง
ก็เริ่มมีขยับขยับไปบ้างแล้วนะคะในเฟสแรก มีข่าวว่าติดตั้งเสา CCTV ต้นแรกไปแล้ว เมื่อกลางเดือนกันยา 68 แถวแถวหลักเขต 50 หลังด่านคลองลึกนะคะ ส่วนแผนที่ดูจะเร่งด่วนสุดในปีงบ 68 เนี่ย คือการสร้างรั้วชั่วคราวก่อนช่วงหลักเขต 50ถึง51
อ๋อ ที่เป็นข่าว
ใช่ค่ะ ตรงพื้นที่บ้านโคกสะแบง อรัญประเทศสระแก้ว ระยะทางประมาณ 5.1 กิโลเมตร
5.1 กิโลเมตรแรกนี่ใช้งบเท่าไหร่ครับ พอมีข้อมูลไหม
ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าประมาณ 6.5 ล้านบาทค่ะสำหรับ 5.1 โลนี้ มอบให้นพค 12 หรือหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 รับผิดชอบไป
นพคเหรอครับ
ค่ะ เป็นหน่วยของกองทัพไทยที่ปกติเขาทำเรื่องพัฒนาช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ปรับปรุงทางเข้าพื้นที่ก่อสร้างแล้วด้วยนะคะ จากเดิมเป็นชั่วโมง ตอนนี้เหลือครึ่งชั่วโมงได้ เพื่อให้ขนของขนคนสะดวกขึ้น คาดว่าน่าจะเริ่มสร้างรั้วได้จริง ๆ อีกสักเดือน 2 เดือนหลังสมชอนุมัติเป็นทางการ
สมช คือสภาความมั่นคงแห่งชาติใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นองค์กรหลักด้านนโยบายความมั่นคงเลย
มีประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นจากข่าวแล้วน่าสนใจ คือเขาบอกว่ารั้วชั่วคราวเนี่ยออกแบบให้มองเห็นและทะลุได้ ไม่ใช่กำแพงทึบๆ อันนี้มันมีความหมายพิเศษอะไรไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ คือการออกแบบให้มองทะลุได้เนี่ยอาจจะมีเหตุผลหลายอย่างนะคะ อย่างแรกก็เรื่องทางยุทธวิธีเลย การที่เรามองเห็นฝั่งตรงข้ามได้ มันก็ช่วยประเมินสถานการณ์เตรียมพร้อมได้ดีกว่ากำแพงทึบๆเนาะ
จริงครับ
อีกอย่างก็อาจจะช่วยลดความรู้สึกแบบกดดันหรือเป็นศัตรูกันที่อาจจะเกิดจากกำแพงทึบๆสูงๆก็ได้ค่ะ คือกั้นแต่ก็ยังพอมองเห็นกันอยู่
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มาถึงคำถามใหญ่ที่หลายคนสงสัย ว่าทำไมต้องสร้างแนวป้องกันนี้ เหตุผลหลักๆ ที่ทางกองทัพหรือฝ่ายความมั่นคง เขาให้ความสำคัญคืออะไรครับ
เหตุผลหลักที่เน้นย้ำตลอดเลยก็คือเรื่องการเสริมสร้างความมั่นคงของชาตินะคะ เป้าหมายคือป้องกันภัยคุกคามหลายรูปแบบมาก ทั้งเรื่องการรุกรานตามแนวชายแดน แม้ตอนนี้อาจจะดูไม่น่ามีสงครามใหญ่ แต่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย อันนี้ก็ปัญหาคลาสสิกเลย แล้วก็พวกอาชญากรรมข้ามแดนต่างๆ
อาชญากรรมข้ามแดนนี่มีอะไรบ้างครับที่เป็นประเด็นหลักๆ ตอนนี้
ที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ดูเหมือนจะด่วนสุดๆ ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือพวกขบวนการ call center แก๊งสแกมเมอร์ออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เรื่องใหญ่จริง
ค่ะ สร้างความเสียหายให้คนไทยเยอะมาก แล้วฐานปฏิบัติการเขาก็อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ นอกจากนั้นก็มีการลักลอบตัดไม้ การขนยาเสพติด สินค้าผิดกฎหมายอื่นๆ แล้วก็ยังมีเป้าหมายป้องกันคนไทยข้ามไปเล่นพนันฝั่งนู้น หรือแบบถูกหลอกไปทำงานกับแก๊งสแกมเมอร์ด้วย
ครับครับ
ซึ่งพวกนี้มักจะใช้ช่องทางธรรมชาติ หรือจุดที่เจ้าหน้าที่อาจจะดูแลไม่ถึง อย่างริมคลองพรมโหมดเลยพวกนี้นะคะ
เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เหมือนเป็นปัญหาที่แบบ แก้ไม่ตกจริง ๆ นะครับ อย่างที่สื่อชอบบอกว่าฆ่าไม่ตาย มีสกู๊ปของไทยรัฐออนไลน์ชิ้นหนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าแก๊งพวกนี้ยังอยู่ แล้วที่น่าห่วงคือขยายฐานมาใกล้ชายแดนไทยขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย อย่างแถวๆตรงข้ามบ้านหนองจาน โคกสูงสระแก้ว ซึ่งตรงนั้นก็ยังมีปัญหาเรื่องเขตแดนกันอยู่
ใช่ค่ะ
มีรายงานว่ายังหลอกคนไทยไปทำงาน ถูกขายต่อ แล้วก็มีข้อมูลโยงไปถึงนักธุรกิจท้องถิ่นฝั่งนู้นที่ใกล้ชิดผู้มีอิทธิพล ว่ามีส่วนให้เช่าที่กับพวกทุนจีนสีเทาที่อยู่เบื้องหลังแก๊งพวกนี้อีก
ปัญหาเขตแดน แล้วอาจจะมีเรื่องอิทธิพลคอร์รัปชันเข้ามาเกี่ยวอีก การลักลอบข้ามแดนเองก็ยังมีเรื่อยๆนะคะ แม้จะคุมเข้มขึ้น ก็มีทั้งคนที่อยากเข้ามาทำงานในไทยจริงๆ เพราะเศรษฐกิจบ้านเขาไม่ดี แล้วก็มีขบวนการที่พาคนข้ามมาเก็บค่าหัวแพงๆ รวมถึงปัญหาที่เราเห็นบ่อยๆ เลยคือ ขอทานชาวกัมพูชาที่เข้ามาในเมืองใหญ่ ๆ ของไทย อันนี้ก็เป็นอีกภาพสะท้อนปัญหาเหมือนกัน
ฟังดูแล้วปัญหาความมั่นคงมันหลายมิติซับซ้อนจริง ๆ ครับ และทีนี้คนที่อยู่แถวนั้นจริงๆล่ะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน เขามองเรื่องสร้างรั้วนี้ยังไงบ้าง มีเสียงจากเขาโดยตรงไหม
มีค่ะ มีข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์อีกเหมือนกัน เขาลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้าน อย่างที่อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์ พบว่าชาวบ้านไม่น้อยเลยนะคะ ยังรู้สึกไม่มั่นคง กังวลกับสถานการณ์ชายแดนตลอด แล้วก็มีเสียงสนับสนุนอย่างชัดเจนเลย ให้สร้างรั้วหรือกำแพงปิดไปเลยด้วยซ้ำ
โห ถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ บางคนบอกอยากให้เป็นกำแพงปูนแข็งแรงๆถาวรไปเลย จะได้ชัดเจนเรื่องเขตแดน ป้องกันปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องความปลอดภัย ชีวิต ทรัพย์สิน แล้วก็ห่วงลูกหลานในอนาคตด้วย บางคนถึงกับบอกว่า ถ้ารัฐบาลเงินไม่พอ เขาก็พร้อมจะช่วยสมทบนะ เท่าที่ทำได้ เพราะมองว่าที่ผ่านมาฝั่งนู้นเหมือนชอบหาเรื่อง ก่อกวน ไม่ค่อยรักษาคำพูดทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย
เสียงจากชาวบ้านในพื้นที่นี่ก็น่าสนใจมากนะครับทำให้เห็นอีกมุมหนึ่งเลย คือความต้องการความมั่นคงที่มันจับต้องได้ในชีวิตประจำวันเขา แต่ พอคิดถึงการสร้างรั้วสร้างกำแพง ยาว 800 กว่าโลเนี่ย มันก็ต้องมีอีกด้านที่น่ากังวลเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายมหาศาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นงบประมาณนี่เรื่องใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ มีข้อมูลจาก AI Brief เขาวิเคราะห์โดยเทียบกับเคสกำแพงสหรัฐเม็กซิโก ซึ่งภูมิประเทศก็คล้ายๆเรานะคะ มีป่า มีเขา มีแม่น้ำ เขาประเมินว่าถ้าจะสร้างกำแพงแบบนั้นตลอดแนว 817 กิโลเมตรของเราเนี่ย อาจจะต้องใช้เงินสูงถึง 2.9 แสนล้าน ถึง 4.5 แสนล้านบาทเลยนะคะ
โอ้โห450,000 ล้านเนี่ยมันตัวเลขมหาศาลมาก เทียบกับ 6.5 ล้านสำหรับ 5 โลแรกนี่คนละเรื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วต้องย้ำว่าตัวเลขแสนล้านนี่ แค่ค่าก่อสร้างเบื้องต้นนะคะ ยังไม่รวมค่าอื่นๆ อีกเพียบเลย เช่น ค่าเวนคืนที่ดิน ซึ่งมีทั้งที่ชาวบ้านที่เอกชน แล้วก็ที่สำคัญคือพื้นที่พิพาทที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ยมีอีกเยอะเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็มีค่าสร้างถนนลำเลียงอีก ต้องตัดถนนเข้าไปในพื้นที่ธุรกันดารเพื่อขนของ ขนเครื่องจักร อาจจะต้องสร้างถนนใหม่เป็นพันๆกิโลเมตรเลยก็ได้ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ค่าบำรุงรักษาระยะยาวค่ะ พวกนี้มันต้องซ่อมต้องดูแลตลอด อาจจะสูงถึงปีละ 16,000 ล้านบาท
ปีละ 16,000 ล้าน แค่ค่าดูแลรักษา
ยังไม่หมดค่ะ ยังมีความเสี่ยงเรื่องงบบานปลายด้วย โครงการใหญ่ ๆ แบบนี้ของรัฐมักจะแพงกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเสมอ บางทีอาจจะบานไป 3 เท่าก็เคยมีมาแล้ว
ฟังแล้วก็น่าห่วงเรื่องงบจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องเวลาล่ะครับ สร้างกำแพงยาว 800 กว่าโล ในที่แบบนั้นมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกัน
เรื่องเวลาก็เป็นอีกความท้าทายใหญ่เลยค่ะ แค่ขั้นตอนวางแผน สำรวจ ออกแบบทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง เวนคืนที่ดินก็อาจจะหลายปีแล้ว โดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย มันมีประเด็นเรื่องเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้เยอะมาก มีข้อมูลว่ามีหลักเขตที่ไม่ตรงกันถึง 29 หลักจาก 74 หลักเนี่ยค่ะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ การเจรจาให้จบตรงนี้อาจจะนานมาก ส่วนตัวการก่อสร้างเอง ถ้าลองเทียบกับความเร็วที่เท็กซัสเขาเคยสร้างได้ ประมาณ 0.8 กิโลเมตรต่อสัปดาห์ คำนวณคร่าวๆกับ 817 กิโลเมตรของเรา อาจจะต้องใช้เวลาถึงประมาณ 20 ปีค่ะ
20 ปี โอ้โห นี่มันนานมาก นานจริง ๆ นะครับ กว่าจะเสร็จนี่สถานการณ์โลก ภัยคุกคาม เทคโนโลยีมันอาจจะเปลี่ยนไปหมดแล้วก็ได้นะครับ แล้วนอกจากเงินกับเวลา มีผลกระทบด้านอื่น ๆ ที่เราต้องคิดถึงอีกไหมครับ
มีหลายด้านเลยค่ะที่เขากังวลกัน ด้านเศรษฐกิจ อันนี้ชัดเลย คือการค้าชายแดนระหว่างเรากับกัมพูชามันเยอะมาก ปีละเป็นแสนล้าน พอมีกำแพง การขนส่ง การเดินทางค้าขายมันก็อาจจะลำบากขึ้น ต้นทุนสูงขึ้น กระทบพ่อค้าแม่ค้าคนท้องถิ่นทั้งสองฝั่ง
ครับ
ก็อาจจะเสียโอกาสด้วย
ใช่ค่ะ
มีความเสี่ยงที่เราอาจจะเสียส่วนแบ่งตลาดให้เวียดนามหรือจีนไป ถ้าค้าขายผ่านเรายากขึ้น กัมพูชาก็อาจจะหันไปค้ากับคนอื่นแทน ด้านสิ่งแวดล้อม อันนี้เรื่องใหญ่เลยค่ะ การสร้างกำแพง สร้างถนน มันต้องถางป่า เคลียร์พื้นที่เป็นแนวยาว กระทบระบบนิเวศที่เปราะบางแถวนั้น อาจจะทำลายบ้านของสัตว์หายาก แล้วก็ตัดเส้นทางอพยพของสัตว์ป่า
อืม กระทบสัตว์ป่า
ค่ะ รวมถึงสัตว์ใหญ่ สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แล้วก็อาจจะเสี่ยงภัยธรรมชาติอื่นตามมาด้วยเช่น น้ำป่า ดินถล่ม
อืม
ด้านสังคม มนุษยธรรม ชุมชนสองฝั่งชายแดนเขาผูกพันกันมานานนะคะ เป็นญาติกัน มีวัฒนธรรมคล้ายๆกัน พึ่งพากัน กำแพงมันอาจจะไปแบ่งแยกผู้คน ตัดความสัมพันธ์นี้ และพอช่องทางธรรมชาติถูกปิด คนที่จำเป็นต้องข้ามแดนก็อาจจะต้องไปใช้ทางที่อันตรายกว่าเดิม เสี่ยงตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์มากขึ้น
ครับ น่าเป็นห่วง
ด้านภูมิรัฐศาสตร์ การที่เราสร้างกำแพงใหญ่ ๆ ฝ่ายเดียวเนี่ย ฝั่งเพื่อนบ้านเขาอาจจะมองว่าไม่เป็นมิตร หรือยั่วยุได้นะคะ มันอาจจะสร้างความตึงเครียดขึ้นมาอีก แล้วก็ไปตอกย้ำปัญหาเขตแดนที่ยังไม่จบให้มันยุ่งกว่าเดิม เผลอๆอาจจะนำไปสู่การกระทบกระทั่งกันได้
ฟังดูแล้วผลกระทบมันรอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วที่สำคัญสุดที่เราก็ยังไม่แน่ใจคือเรื่องประสิทธิภาพของมันจริง ๆ ว่าสุดท้ายแล้วกำแพงเนี่ยมันจะหยุดการลักลอบได้จริงไหม หรือแค่ผลักปัญหาไปที่อื่น หรือทำให้มันซับซ้อนขึ้น
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ประสบการณ์จากที่อื่นในโลกก็บอกว่ากำแพงมันอาจจะช่วยชะลอทำให้ยากขึ้นได้ระดับหนึ่ง แต่หยุดไม่ได้ทั้งหมดหรอกค่ะ คนที่เขาตั้งใจจะข้ามหรือลักลอบ ยังไงเขาก็หาทางจนได้ ทั้งขุดอุโมงค์ปีนข้าม หรือแม้แต่ติดสินบนเจ้าหน้าที่
เพราะความท้าทายข้อกังวลมันเยอะขนาดนี้ ทั้งเงิน เวลา ผลกระทบ ประสิทธิภาพที่ไม่แน่ใจแล้ว ในข้อมูลที่เรามีการพูดถึงแนวทางอื่นบ้างไหมครับ นอกจากการสร้างกำแพงอย่างเดียว
เทคโนโลยี ข่าวกรอง พัฒนาระบบเฝ้าระวังที่ทันสมัย ใช้โดรน ใช้เซ็นเซอร์ วิเคราะห์ข้อมูลแทนการใช้คนเยอะๆ หรือพึ่งกำแพงอย่างเดียว
หืม
ใช้เทคโนโลยีช่วย พัฒนาเศรษฐกิจสังคมชายแดน ช่วยเหลือชุมชนถังนั้นทั้งสองฝั่ง ให้เขามีอาชีพมีรายได้ ลดแรงจูงใจที่จะไปทำผิดกฎหมาย หรือลักลอบข้ามแดน ประเมินผลกระทบให้รอบคอบ โปร่งใส คือถ้ายังไงก็ต้องสร้างกำแพงบางจุดจริง ๆ ก็ต้องศึกษาผลกระทบให้ดีในทุกด้าน เปิดเผยข้อมูลให้คนในพื้นที่ ประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความเห็นด้วย
แนวทางองค์รวมนี่ฟังดูดีนะครับ แต่ก็อาจจะใช้เวลาใช้ความร่วมมือเยอะมาก และมีแนวคิดที่เจาะจงกว่านั้นไหม อย่างที่พูดถึงกำแพงดิจิตอลอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ค่ะ แนวคิดกำแพง digital wall อันนี้น่าสนใจ มีวิศวกรเคยเสนอไว้ หลักการคือใช้เทคโนโลยีเป็นตัวหลักในการเฝ้าระวังชายแดนแทนกำแพงจริง ๆ นะคะ หัวใจคือการติดกล้อง AI เยอะ ๆ ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะจุดที่เข้าถึงยากป่าเขา
กล้อง AI มันต่างจาก CCTV ปกติยังไงครับ
มันฉลาดกว่าค่ะ มันวิเคราะห์ภาพได้เลยแบบเรียลไทม์ เช่น จับความร้อน แยกแยะสิ่งมีชีวิตตอนกลางคืนได้ ตรวจจับการเคลื่อนไหวแปลกๆ หรือแม้แต่โปรแกรมให้จำหน้าคนหรือลักษณะรถที่ต้องเฝ้าระวังได้ ข้อดีคือมันจับการบุกรุกได้เร็ว แม่นยำ โดยไม่ต้องใช้คนเดินลาดตระเวน 24 ชั่วโมง ก็ช่วยลดภาระลดความเสี่ยงเจ้าหน้าที่ได้มาก
แล้วค่าใช้จ่ายล่ะครับ ถูกกว่าสร้างกำแพงจริงไหม
เขาประเมินเบื้องต้นว่า แม้เทคโนโลยีจะแพง แต่เทียบกับการสร้างกำแพง 817 กิโลแล้ว ค่าใช้จ่ายรวมอาจจะน้อยกว่า อาจจะเหลือสักครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่านั้น แต่ก็ต้องลงทุนเรื่องระบบจัดการข้อมูลใหญ่ ๆ ศูนย์ควบคุม แล้วก็ค่าบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฮเทคพวกนี้ด้วยนะคะ
ครับ ก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่
แต่ข้อดีอีกอย่าง คือมันไม่แค่จับแต่ติดตามเป้าหมายได้ด้วยทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ตรงจุด มีประสิทธิภาพขึ้น
ฟังดูเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากนะครับ ผสมผสานความมั่นคงกับเทคโนโลยี แต่แน่นอนแนวทางนี้ก็คงมีข้อควรพิจารณาเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้จากกล้อง AI มันเยอะมาก แล้วก็ประเด็นความเป็นส่วนตัว อันนี้ละเอียดอ่อน ต้องมีกฎหมาย มีแนวปฏิบัติที่รัดกุมมากๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นข้อมูลความเป็นส่วนตัวนี่สำคัญมาก แล้วก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องถูกแฮ็กหรือระบบ AI ทำงานผิดพลาดอีก ก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยค่ะ
เอาล่ะครับ ผมว่าเราได้คุยกันรอบด้านพอสมควรแล้ววันนี้ จะเห็นเลยว่าโครงการสร้างแนวป้องกันชายแดนไทยกัมพูชานี่มันซับซ้อนมีหลายมิติจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งเราก็เห็นเหตุผลเรื่องความมั่นคงที่มันก็ปฏิเสธยาก โดยเฉพาะการรับมือปัญหาอาชญากรรมข้ามแดนต่างๆ ที่มันกระทบเยอะจริง ๆ แล้วก็มีเสียงหนุนจากคนในพื้นที่เองที่เขาต้องการความปลอดภัย ความชัดเจน
แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลอีกด้านก็ชี้ให้เห็นความท้าทายที่ใหญ่มาก ถ้าจะทำเต็มรูปแบบ ทั้งเรื่องงบประมาณมหาศาลหลายแสนล้าน เวลาก่อสร้างที่อาจจะนานถึง 20 ปี ซึ่งนานมากจริง
นานจนบริบทเปลี่ยนไปหมด
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ผลกระทบด้านลบ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งทุกอย่างต้องเอามาชั่งน้ำหนักให้ดี และที่สำคัญคือคำถามเรื่องประสิทธิภาพจริง ๆ ว่ากำแพงทางกายภาพเนี่ย มันจะแก้ปัญหาความมั่นคงยุคนี้ได้จริงไหม จะคุ้มกับที่ลงทุนที่เสียไปหรือเปล่า
จริงครับ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดกันจริง ๆ จังๆว่า แล้วทางที่ดีที่สุดในการจัดการชายแดนที่ท้าทายแบบนี้มันควรจะเป็นยังไง จะเลือกสร้างสิ่งกีดขวางทางกายภาพแข็งๆชัดๆแบบเดิม หรือจะเน้นไปที่เทคโนโลยี ข่าวกรอง ความร่วมมือระหว่างประเทศมากขึ้น หรือว่าคำตอบที่ดีที่สุดคือการผสมผสานสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันอย่างฉลาดสมดุล
และนั่นอาจจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดที่เราคงต้องทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะคะ ในโลกที่ภัยคุกคามมันซับซ้อน เปลี่ยนแปลงเร็ว การลงทุนแบบไหนกันแน่ที่จะสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน และคุ้มค่าที่สุดให้ประเทศในระยะยาว การสร้างกำแพงขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกำแพงจริง ๆ หรือกำแพงดิจิตอลมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายและดีที่สุดสำหรับความท้าทายที่เราเจออยู่จริงหรือ หรือมันยังมีทางอื่นที่เรายังมองข้ามไปหรือเปล่าคะ